สวัสดีทุกคนพบกับแม่จ๋าชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาทำน้ำยาขนมจีนสูตรที่2นะ สูตรนี้ก็จะคล้ายๆสูตรหนึ่งนั่นแหละ แต่ที่แตกต่างคือ เราจะใส่กะปิด้วยแล้วก็ใส่กระเทียม ก่อนอื่นเราก็ ต้มปลานะ ความจริง ไอหอมกระเทียมกระชายอะไรเนี่ย ต้องต้มพร้อมกันกับปลานั่นแหละ แล้วก็พริกนะคะ พริกแดง ต้มประมาณ10นาทีนะ ผ่านไป10นาทีนะทุกคน ก็เอามาตำนะคะ
ให้มันละเอียด
ตำให้ละเอียดนะ อันนี้คือหม้อสูตรหนึ่ง หม้อสูตรหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นสูตร2สูตร2นี่เขาจะใส่กะปินะ เป็นสูตรทางฝั่งลาวนะคะ
แต่ในบ้านน้องเขาจะปั่นเอา เขาไม่ได้ตำ
ไม่เป็นไรหรอก มันก็ตำกับปั่นก็คล้ายๆกันนี่แหละ
ไม่ตำมันไม่ไปไม่มาเลย
อ้าว หลังจากที่เราตำเครื่องเสร็จแล้วนะ เห็นไหม แดงจึงครึ่งเลยนี่ แล้วก็มาตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไป อ๋อ คือผัดใส่กะทิเหรอ
ใช่
นึกว่าผัดใส่น้ำมันพืช
น้ำมันพืชก็ใส่แต่บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ บางคนไม่ชอบเขาก็ไม่ใส่ นี่ อันนี้คือหม้อสูตรหนึ่งนะ หม้อสูตรหนึ่งนี่ผัดใส่กะทินะคะ มีคลิปสูตรหนึ่งให้ดูด้วยนะ ถ้าอยากได้สูตรหนึ่งก็กด สูตรหนึ่งนะคะ จะอยู่ข้างบนนะคลิปด้านบนนะคะ
เอาขวดน้ำที่มาเลย
อันนี้คือเราทำสูตรที่2
แต่พี่ไม่ละเอียดเลย
คุณน้องเขาก็จะใส่ เครื่องเทศผัดใส่กะทิเข้าไป สูตรที่2นี้เขาจะละเอียดละออมากเลยนะ เขาจะพิถีพิถันนะ มันไม่เหมือนสูตรหนึ่งของแม่จ๋านะ ของแม่จ๋านี่แบบ ลุยๆบู๊ๆไปเลยนะ
ต้มอีกสัก1 นาทีแล้วมาปลามาทีนี้
ก็คล้ายๆสูตรหนึ่งละทุกคนแต่ว่า ต้องใส่กะปิด้วย นะคะ สูตรนี้แล้วก็ใส่กระเทียมที่มันแตกต่างกันนะ แล้วก็วิธีการทำก็จะแตกต่างนิดนึง แล้วก็ต้องตำเนื้อปลานะคะ
ทำเนื้อปลาทีนี้ ทำยังไงล่ะ
หลังจากที่ตำเนื้อปลาเสร็จนะคะ ก็ เอาเนื้อปลาลงไปเลยนะ
ปลา
เนื้อปลาลงไปในหม้อเลยนะคะ
ในหม้อละเอียด
หลังจากที่ตำเนื้อปลาเสร็จนะ ก็ใส่ ไก่ลงไปนะคะ ก็จะมีเลือดมีตีนไก่นะ วันนี้ บางคนมีลูกชิ้นอะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าใส่เข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้อะ
ช้อนหนึ่ง
ใส่น้ำปลาร้า1ช้อนนะคะ สูตรนี้ แล้วก็น้ำปลาเท่าไหร่
น้ำปลาก็ช้อนหนึ่ง
น้ำปลาก็ช้อนเดียวนะคะ
ไม่ใส่เยอะ
ไม่ใส่เยอะเขาบอก
รอชิมก่อน
<laughs> แล้วก็ผงชูรสประมาณ2ช้อนชาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสูตรนี้น้ำเขาก็จะ ไม่ถึงลิตรนะ น้ำน่าจะประมาณ 700 มิลลิลิตรนะคะ <laughs> ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน สูตรที่2นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะคะ สูตร2นะอันนี้ โอเค